12 ประโยชน์ของสตรอเบอรี่ผลไม้สีแดง แดงดี แดงสดครับ สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าสตรอเบอรี่นั้นเป็นผลไม้ที่หลายๆคนรู้จักกันดี และมีประโยชน์มากในการช่วยทำให้คุณรู้สึกได้ว่า ได้รับวิตามินอย่างเต็มที่เมื่อรับประทานครับ และแน่นอนมันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ความอร่อย และก็ความสดชื่นเท่านั้น มันยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมาย 12 ประการ ซึ่งถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ สามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น 2 ครับ มีประโยชน์มากๆในการช่วยบำรุงหลอดเลือด และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตในร่างกาย ช่วยปรับสมดุลได้ เพราะว่ามีวิตามินซีสูง นอกเหนือจากนี้สตรอเบอรี่นั้นยังมีส่วนประกอบที่มีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นกับการบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจเป็นอย่างมาก ควรรับประทานเป็นประจำครับ 3. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลนั้นคือปัญหาอันดับหนึ่งของคนไทยยุคใหม่ครับ และสตรอเบอรี่นั้นสามารถช่วยได้ เนื่องจากมีวิตามินซีที่สูงมาก จึงสามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และสามารถช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินในหลอดเลือดได้อีกด้วย ควรรับประทานเป็นประจำ 4. ครับ มีส่วนช่วยทางอ้อมในการควบคุมความดันโลหิตสูง ทางด้านการแพทย์สตรอเบอรี่นั้นมีประโยชน์มากในการช่วยดูแลระบบเลือด แต่เป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับ ซึ่งเราจะหารับประทานได้น้อยมาก แต่ถ้าหากคุณรับประทานได้เป็นประจำ จะมีส่วนช่วยทางอ้อมในการควบคุมความดันโลหิต และปรับสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านไขมันอุดตัน และทางด้านความดันโลหิตต่ำก็สามารถรับประทานได้นะครับ 5 ครับ มีฤทธิ์ทางด้านสรรพคุณเกี่ยวกับการบำรุงดวงตา ถ้าหากคุณอยากจะสายตาแจ่มใส ขอแนะนำให้รับประทานสตรอเบอรี่บ่อยๆครับ 6. มีประโยชน์ช่วยดีท็อกซ์ควบคุมน้ำหนักได้ 7. มีประโยชน์มากสำหรับการบำรุงผิว สำหรับผู้หญิงชาวยุโรปชอบรับประทานสตรอเบอรี่เป็นประจำ จะมีแนวโน้มทางด้านผิวพรรณและดูอ่อนกว่าวัยครับ 8. ช่วยระบายแก้ท้องผูก 9. เป็นผลไม้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงช่วยต่อต้านมะเร็ง 10. มีส่วนช่วยลดอาการอักเสบของร่างกาย 11. บำรุงสมอง และ 12. บำรุงช่องปากครับ แก้ปัญหาเลือดออกตามไรฟัน ฝากกดแชร์ ไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ